สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้วันที่ 8 เดือนกรกฎานะครับ กรกฎาคม 2565 นะครับผม วันนี้เรามาตามคลิปรัฐบาลไทยกันต่อนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยต่อนะครับผม ก่อนที่เราจะดูตัวเลขกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ สำหรับรัฐบาลไทยวันนี้นะวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เดือน 7 นะครับ เดือน 7 ปี 65 นะครับ เราจะได้เลขหลักตัวเดิมนะครับ ได้เลขหลักตัวเดิมนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ เข้ากัน 3 ตัว 2 ตัวแตกยับเลยนะครับ 3 ตัวจะเข้ามาที่ 714 นะครับ ส่วน 2 ตัวแอดไปเน้นที่ 16 นะครับ เน้นที่ 16 บนนะครับ ออกไป 61 ล่างนะครับผม ส่วนเลข 17 ก็ไม่ได้เน้นนะครับ ก็เข้าอยู่บนนะครับ เข้าบน 17 นะครับ ก็สรุปแล้วก็คือเข้าบน 17 แล้วก็ 3 ตัว 714 นะครับ ก็เป็นตัวโต๊ดนะครับผม ส่วน 16 นะครับ ลงไปที่ล่างนะครับ ลงไปที่อยู่ที่ล่างนะครับผม ถ้าใครตามก็คงจะโชคดีกันหลายๆท่านนะครับ คงจะโชคดีกันนะครับ ก็งวดนี้เป็นงวดที่2นะครับ ที่เข้าติดต่องวดที่2แล้วนะครับผม ต่อมาเป็นแนวทางของวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เดือน 7 ปี 65 นะครับ เลขหลักนะครับ เลขหลักก็คือ 2 3 4 9 7 6 นะครับ 2 3 4 9 7 6 นะครับ ระวังนะครับ 4 ถ้าสีมาก็อาจจะเป็น 5 นะครับผม อาจจะเป็น 5 ก็ได้นะครับ ถ้าสีไม่มีอาจจะเป็น 5 ก็ได้นะครับผม จับคู่ ขออภัยครับ เลขเด่นนะครับเลขเด่นคือ เลขเด่นบนนะครับฟันอยู่ฟันที่2นะครับ ฟันที่2รอง9นะครับผมรอง9ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ ก็27 28 29 20 18 79นะครับ79แล้วมีตัวกันเล็กๆตัวหนึ่ง19นะครับ สำหรับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็คือ27 28 29นะครับ29เน้นสุดนะครับแล้วก็มี20นะครับผม แล้ว18 1 79เป็นตัวรองนะครับ19เป็นตัวกันนะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี728 729 720แล้วก็730นะครับ ก็เน้นสุดๆก็คือ729นะครับ729ส่วนล่างนะครับล่าง ฟันนะครับฟันที่5นะครับฟันที่5นะครับรอง6นะครับผมรอง6จับคู่ก็จะได้05 06 56 57 95 64นะครับ อันนี้แยกล่างแยกบนแล้วนะครับแยกล่างแยกบนแล้วนะครับผม ใครอยากจะกลับด้วยก็ได้นะครับจะกลับด้วยก็ได้นะครับผม เพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับตัวเลข งวดนี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับนำไปลงทุนเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่รัฐบาลไทยได้นะครับผม ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็นำไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ตัวเลขนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมตัวเลขมีเข้ามีหลุด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับตัวเลข นะครับสำหรับตัวเลขไม่น่าลงทุนนะครับตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับคือเลขที่จะไม่มา ในงวดนี้นะครับเลขที่จะไม่มาในงวดนี้นะครับผม คือ เป็นงวดที่19นะครับเป็นงวดที่19แล้วนะครับงวดนี้เป็นงวดที่19นะครับ ดับบนนะครับดับบนงวดที่19นะครับหลุดมาแล้วนะครับหลุดมาแล้ว3งวดนะครับหลุดมาแล้ว3งวด ตัวเลขก็จะมี 4 3 4 5 4 8 4 4 3 2 5 2 5 8 5 4 3 8 3 4 8 4 1 5 1 3 3 1 5 1 0 4 4 0 0 6 6 0 3 3 5 5 4 4 6 4 4 6 0 0นะครับ อันนี้คือ ดับบนนะครับ ที่ไม่น่าจะมาบนนะครับผม ส่วนดับล่างนะครับดับล่างงวดที่19นะครับงวดนี้มันงวดที่19แล้วนะครับ หลุดเพียงงวดเดียวนะครับหลุดเพียงงวดเดียวนะครับ หลุด งวดที่16นะครับหลุดงวดที่16แล้วก็ต่อมาก็ งวดวันนี้งวดนี้ก็ เป็นงวดที่19นะครับก็ ดูนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างครับ1 4 1 3 1 9 1 6 1 7 4 4 4 3 4 1 4 9 4 6 4 7 5 4 5 3 7 3 3 1 7 9 7 6 7 7 2 4 2 3 2 9 9 1 2 6 2 7 1 5 1 2 1 1 3 4 3 7 6 1 0 0 2 2 3 3 6 6 8 8 1 2นะครับ ถ้า FC ท่านใดมีเลขเด่นในใจแล้วนะครับถ้ามาตรงกับเลขพวกนี้ก็ นำไปลงทุนได้นะครับผมอย่าเชื่อแอดมากนะครับอย่าเชื่อแอดมากก็ตัวเลขก็ยังว่าครับเลขสูตรต้องมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรามีเลขเด่นในใจที่ชอบในใจก็นำไปลงทุนได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับเลข ว่าจะ ไม่มานะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลย สำหรับเลขดับนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ รัฐบาลไทยก็แคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแนวทางรัฐบาลไทย ก็จะมี อีกก่อนหวยออกสัก3วันนะครับก็จะมี สรุปให้อีกนะครับว่าจะมีเลขตัวไหนกันแน่นะครับผมจะให้ อีกทีหนึ่งนะครับจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับวันที่ ก่อนหวยออกสัก3วันนะครับ3หรือ4วันประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ก็จะมีแนวทางเท่านี้นะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืม ช่วย เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องบ้านลัคกี้2565ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับผม ช่วยๆกันนะครับ แอดก็จะพยายามนะครับ จะพยายามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝาก FC ทุกวันนะครับ ทุกวันก็คือของต่างประเทศด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC และผู้ชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ก็ขอให้โชคดีมี ตังค์ใช้เต็มเป๋านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ